ขอเพียงญาติครับ ไปลองดูวิดีโอแล้วไปลองทำการบ้าน หยิบอะไรบางอย่างมาลองมาออกแบบทำเองนะครับ ญาติก็จะเจออะไรบางอย่างด้วยตนเอง แต่จุดหนึ่งครับ ที่ อยากให้ญาติเติมเข้าไปในการออกแบบในการใช้ชีวิตในการดูวิดีโอผมนะ รวมถึงหยิบข้อมูลอะไรบางอย่าง มีครูสอนในโรงเรียน มีหนังสือมีตำรา มีแบบอย่างของการใช้ชีวิตหลายรูปแบบ แล้วเรามาออกแบบชีวิตของเราเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ มันคือการเรียนรู้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอีกก็คือ ความก้าวหน้าความคืบหน้า จุดที่จะช่วย ผลักดันเราให้ก้าวหน้าได้ง่าย ให้เรียนรู้ได้ง่าย ก็คือการที่เราดีใจกับความคืบหน้าแม้เพียงเล็กน้อย นอกจากนั้นครับ ดีใจที่เราได้รู้ตัวว่าอ๋อเราพลาดไป ดีใจที่ เราเสียใจอะแต่เราเสียใจไม่มาก เราสามารถหยุดยั้งการเสียใจไว้ได้ ดีใจที่เราอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่ดี แต่เราปรับเปลี่ยนเป็นการให้อภัย อโหสิกรรม ก่อเกิดเป็นพลังดีมาขับเคลื่อนชีวิตของเราต่อไป ทุกท่านครับ ฝากการดีใจแม้กับความคืบหน้าเล็กๆน้อยๆฝากความดีใจได้หลากหลายรูปแบบ แล้วนำมาเป็นพลังขับเคลื่อนเนี่ย ชีวิตของเราให้ก้าวเดินไปตามทางที่เราออกแบบ ญาติที่รักทุกท่านครับ ถ้าท่านเห็นว่าดีนะครับ การที่เราฝึกดีใจบ่อยๆ ดีใจกับความคืบหน้าแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ย เกิดว่ามันดีจริงนะครับ อยากให้ดูวิดีโออื่นประกอบกัน อยากให้บอกต่อวิดีโอนี้นะครับ เพื่อเป็นการทำบุญครับ ขอบคุณมากครับ